สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะรถใครเนาะจอดอยู่ด้านหน้านะคะ
พี่คิดว่าเขาเจาะดูองค์ปู่ เพราะว่า
จอดดูจอดถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
สง่างามไง ว่าเอ๊ะตรงนี้บริเวณนี้เขาทำอะไรแต่เขาคงจะรู้แหละว่าตรงนี้คือที่ตั้งสร้างองค์พญานาค
นี่นะคะก็
เพราะว่าหลักฐานอยู่ตรงนี้นะ FC
งดงามจังเลยเนาะ
นี่
FC
เห็น FC เมนกันมาเยอะเลย
เห็นแล้วก็อดคิดถึงกกอกไม่ได้เนาะ
ช่างปูนเนี่ย
คือตื่นเช้ามา ที่ภูนะคะเนาะ
ช่างปูน
ท่านก็ตั้งตะงานนะคะตั้งงาน
ที่จะมาต่อใช่ไหม ได้ข่าวว่าใช่
ให้ทุกคนได้ยนโฉมกันนะคะได้งดงามนะคะ เนาะ
ช่างเดิมที่ทำองค์ปู่จำลอง
ก็
ฮะ
นี่นะคะก็ FC
เราคุย
มานะคะก็คงจะมาดูนะคะ
ไม่ก็เห็น <coughs>
FC คอมเมนต์กันมาอยู่นะ
เห็นลุงเกินอยู่เนาะว่า ก็อยากให้ทีมช่างที่ปั้นองค์จำลอง มาปั้นองค์ปู่
จำลองนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าดูแล้วโอ้สุดยอดฝีมือเลย
นี่
นะ
องค์จำลองเนาะ
ดูกับว่ารู้สึกประทับใจนะ
ใช่
ไวนะไว
น้องพรว่ายังไง
หนูสำหรับหนูก็มันก็คง สุดแล้วแต่ลุงพลป้าแตนนะว่าจะเลือกช่างไหนเพราะว่า
ถูกต้องแล้ว ค่ะ แต่ถ้าความรู้สึกเราก็ดีมาก
องค์ไหนก็คนไหนมาทำก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีหมดเนาะค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตถ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามากันได้เหรอเนาะ
อ๋อได้ค่ะไหว้ปู่ได้นะคะ
ได้ค่ะได้นะคะก็นี่ค่ะ
โอ้
ค่ะธูปอยู่ตรงนู้นแหละค่ะอยู่ในลังนะคะ
นะ ค่ะสามารถไหว้ได้ค่ะนะคะ
ไหว้ได้ค่ะใครๆก็เข้ามาได้นะ
ใช้ธูป9 ดอก
บอกครับผม
คะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมมาขายพวกสว่านครับผม
อ๋อค่ะ
เครื่องมือนะครับ
โอ้ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ลุงก็ยังไม่มาค่ะ
มาขายของเนาะ ใส่เครื่องมือ
โอ้ผมเป็นหยังครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมมาเห็นเอ้าบ้านลุงพลบ่ผมว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เข้ามาได้ค่ะเข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ
ครับผม
มาไหว้ขอพรได้ค่ะ
ครับผมโอ้
ค่ะ
ค่ะ
ยโบได้ปัจจัย
อ๋อมีค่ะมีไม้ขีด
บ่มีปัจจัย
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
ท่านใดครับผม
ไปไหว้ได้เลยค่ะนะคะไม่จำเป็นจะต้องมีปัจจัยค่ะ
ค่ะไหว้ได้เลยค่ะไหว้ได้เลยนะคะ ค่ะนี่นะคะก็
นะคะ เราไหว้ขอพรได้เลย
ทุบนี่บ่
ค่ะมีค่ะอยู่ด้านข้างนะคะ
เห็นไหมเอคะ FC
นี่นะคะก็
เวลา ที่ตั้งองค์ปู่อยู่
FC เห็นก็จุดตั้งตะงานก็สามารถที่จะมาไหว้ขอพรได้นะคะเนาะ
เวลา ทุกคน
เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องมีเงินแล้วเข้ามานะคะไม่มีปัจจัยไม่มีอะไรก็สามารถเข้ามาไหว้ได้ทุกเหมือนทุกที่แหละค่ะเราไม่จำเป็นว่าเราไปแล้วเราจะต้องเอาเงินไปทำบุญเสมอนะคะจะไปร่วมบริจาคเสมอนะคะไม่ต้องนะคะที่นี่นะคะที่อื่นก็เหมือนกันนะคะก็สามารถเข้าไปเที่ยวได้หมดนะคะเนาะก็
นี่
FC ก็จะได้เข้าใจนะคะ จะได้เข้าใจในการที่ว่าเข้ามาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาชมนะคะเนาะ ก็ ไหว้9ดอกคันนี้ค่ะอันที่ตะเกียงอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะจุดที่ตะเกียงได้เลยนะคะด้านนู้นค่ะด้านขวามือค่ะนั่นแหละค่ะ ค่ะ9ดอกนะคะ ค่ะ9ดอกค่ะไหว้ขอพรนะคะก็9ดอก ค่ะก็หยิบไหว้หยิบ ขอพรได้เลยนะคะ ค่ะจะตีฆ้องด้วยก็ได้นะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะตรงนั้นค่ะ ค่ะ อ่ะนี่นะคะก็ FC เข้ามาว่าจริงก็ขับรถเข้ามาได้นะคะรถก็ขับเข้ามาได้ค่ะ นี่นะคะก็อ่ะ เนาะก็คือ FC ยังไม่เคยเข้ามาก็ จะกลัวกลัวเกรงเกรงนะคะเนาะก็มีความเกรงใจเนาะ ทีนี้ก็เราได้บอก FC แล้วนะคะก็สามารถเข้ามาไหว้ได้หมดนะคะ อันนี้ ปู่องค์ปู่จำลองนะคะก็สวยงามนะคะสวยงามมากนะคะ นานกว่าเราจะได้แบบ ได้เดินมาดูบ้างอะไรเงี้ยนะคะเนาะ แต่ก็สวยงามมากนะคะ สีขาว นี่นะคะสีขาวมุกนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ขอพรได้นะคะ ช่วงเฟื่องพาชม นี่นะคะก็ทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาไหว้ได้ขอพรได้ นะคะ ก็ด้วยความศรัทธาของแต่ละคนนะคะ โอ้โหนี่เราเพิ่งมาเห็นต้นไม้นะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะ นี่นะคะก็ โอ้เฟื่องเพิ่งมาดูนะคะ ต้นไม้เหล่านี้นะคะก็จะทนนะคะจะสวยงามพวกต้นจำพวกโกศลนะคะพวกโกศล นี่ก็จะสวยนะคะ มันเป็นไม้ประดับที่แบบไม่ต้องดูแลรักษายากนะคะรักษาง่ายมากนะคะ FC พวกนี้แค่ปักชำกิ่งก็ขึ้นแล้วนะคะไม่ต้องตอนนะคะเหมือนเฟื่องเคยทำนะคะก็ปักชำกิ่งนะคะปักชำกิ่งเอานะคะคือการปักชำกิ่งเราก็ไปปักในดินที่เขาคลุกไว้นะคะก็คือแกลบนะคะหรือแกลบดำนะคะแกลบดำ นี่นะคะ ก็ สวยนะคะสวยมากนะคะ ถ้าประดับที่บ้านอะไรเงี้ยพวกต้นไม้เหล่านี้จะสวยงามนะคะที่นี่ก็งามนะคะ ก็เราได้เห็นนะคะ อันนี้ก็บอนไซนะคะต้นบอนไซ ก็คือการบอนไซก็คือแบบดัดพวกต้นไม้อย่างเช่นต้นตะโกนะคะก็เอามาดัดเป็นบอนไซได้ นะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็ แต่ก่อนก็จะมีเห็ดขึ้นเห็ดอะไรนะคะ นี่นะคะก็ให้ชมคลิปคร่าวๆนะคะ ในช่วงเช้านะคะเนาะแบบเย็นสบายๆนะคะ สบายๆนะคะ
อันช่างที่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ